ชีวิตชนบทของเรา มันอาจจะไม่ได้หรูหรา หรือมีเทคโนโลยีทันสมัยเหมือนในเมือง แต่สิ่งที่เรามีคือความเรียบง่าย ความพอเพียง และความสุขที่หาได้จากธรรมชาติรอบตัว อย่างตอนนี้เรากำลังสอยมะพร้าวหลังบ้าน มะพร้าวพวกนี้เราปลูกกันเอง ดูแลกันเอง ไม่มีสารเคมี น้ำที่ได้ก็กินได้ทั้งครอบครัว หวาน เย็น สดชื่น ยิ่งตอนบ่ายๆแบบนี้นะ เปิดลูกมะพร้าวมากินน้ำให้หายเหนื่อย มันคือของขวัญจากธรรมชาติแท้ๆ วิถีของคนบ้านนอกแบบเรา บางทีก็ไม่ได้มีอะไรมาก ตื่นเช้ามาก็ไหว้พระ ออกไปดูสวน ดูนา บางก็หากับข้าวหลังบ้าน ผักริมรั้วนี่แหละ คือของดีที่หลายคนในเมืองอยากได้ พอทำงานเหนื่อยๆ ได้มานั่งใต้ต้นไม้ ได้ยินเสียงลม เสียงนก ทำให้ใจสงบ เหมือนธรรมชาติช่วยเยียวยา หลายคนมองว่าคนชนบทลำบาก แต่สำหรับเรา เราว่ามันคือความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ในความพอดี เราอาจไม่มีเงินมากมาย แต่เรามีความสุข มีครอบครัว มีข้าวกินทุกวัน อยู่แบบนี้แหละค่ะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งขัน แค่ได้ตื่นมาเห็นท้องฟ้า ได้ยินเสียงธรรมชาติ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ใจต้องการ สำหรับเรา นี่แหละคือชีวิตที่มีความหมายที่สุดแล้ว